อย่าทะลึ่งยิงเชียวนะ
<laughs> อุ้ย ไม่รอดแล้ว
Watch out!
น็อกระเบิดผมอีกหนึ่ง เฮ้ยมีคนกระโดด อ๋อมันคนมาใหม่ว่ะ เอ้า หายโดดลงไปเหรอโอ้โหงี้ก็มาดักจุดเกิดได้ดิผมว่าไม่
Awesome.
balance แล้ว <laughs> มันมาดักจุดเกิดได้นะอย่างเงี้ย RP ซีซั่นใหม่ใกล้มาแล้วนะครับใครที่อยากจะเติม UC ล่วงหน้าเราขอแนะนำร้านบริการเติมเกม by Wizard Gaming นะครับแนะนำว่าให้เติมก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปรอเติมช่วง RP เนี่ยอาจจะรอกันนานนะเนื่องจากว่าคิวเยอะนั่นเองและที่สำคัญเลยนะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นต้อนรับ RP ซีซั่นใหม่ด้วยกับแพ็กเกจราคาสุดคุ้มนะครับสามารถเติมได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจทาง LINE หรือว่าจะเป็นทาง LINE Shopping ก็มีให้บริการแล้วนะครับสามารถเติมเองได้เลยเติมง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยใช้แค่เลข UID เท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับนึกจะเติมเกมนึกถึงบริการเติมเกม by Wizard Gaming ครับ เฮ้ยมีโอ้โห ได้เลยครับ มีแต่ปืนโอเค กำยิงคนผิด ชีวิตเปลี่ยน มีคนเพิ่งเกิดด้วยเพื่อน เอ้านี่ไงมีตายเกิดครับ
Watch out! Watch out!
โอ้ยไม่ตาย
Watch out!
ผมไม่มีกระสุนนึกว่ามันจะโลอ่ะเพื่อน <laughs>
Excellent work.
โอ้ย ไอ้ผมมีตายเกิดนี่หว่า
Excellent work.
ผมมีตายเกิดด้วยสวยเบอร์หนึ่ง ชุบทีขอบคุณครับ
ชอบคุณ เอ้ย ขอบคุณ
เพราะว่าผมไม่มีเลือดผมก็กลัวเขาซ้ำไอ้เบอร์สี่ใช่ไหมก็รีบวิ่งมาครับ ปรากฏไม่โลนะครับเลือดอย่างเยอะอ่ะเต็มด้วยเนี่ยอันนี้ไงเพื่อนโดนอะไรเพื่อนโอ้โหเบอร์หนึ่งโดน
I'm recalling a teammate.
Sorry ว่ะเบอร์หนึ่งอุตส่าห์ช่วยเรา
Awesome.
Sorry เบอร์
Sorry bro โทษทีเพื่อน
ผมปั๊มยาอยู่นะเมื่อกี้ มันหมุนทีละสองเหรอ งั้นก็ ไม่ยากนะ คือหมุนไอ้ข้างบนให้เหมือนกันก่อนนะดิ แล้วค่อยหมุนข้างล่างปะ อ๋ออันนี้มันคือหมุนสองอัน อ้าวได้แบบงงๆนะครับ โหได้มา4คิวเคอยู่เราไม่เสียตายเกิดนะ เป็นเบอร์หนึ่งกับเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ชิบหายแล้วมันต้องมีคนมาแน่เลยทุกคน ต้องมีคนมาแน่เลยเรายิงอย่างเงี้ยเราไปเปิดกับดักฟาโล โอ้ damage แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ มีคนมาละ ขับรถมาเลยครับ ผ่านหน้าเลย มีคนมาใกล้เรานะ เอ้ากดผิดระเบิด เขาดักผมอยู่ป่ะ เห็นไหมล่ะบอกแล้ว จริงๆเราคือเราก็ไม่ต้องกลัวตายนะเพราะเรามีตายเกิดอีกอันนึง แต่ถ้าช่วยทันก็โอเคเนาะ เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยเก็บของแบบนี้ โอ้โห reload ช้ามากไอ้ปืนเนี้ย เสียไปเลยเนี่ยเพื่อนเขาจริงด้วย เพราะผมได้ยินเสียงตอน สองคนหลังเนี่ยผมได้ยินมากเลยนะ เราจะไปดูยักษ์หรือว่าเราไปแก้แค้นผมว่าเราไปแก้แค้นก่อนดีกว่า นี่ผมจะไปแก้แค้นตรงนี้ ภาพหน้าจอชัดมาก ปรับสมดุลนะครับ เอ้ามันโดดยังไงวะไม่ถึงว่ะ โอ้
เจ้ามนุษย์แบงค์รัชชานนท์ส่งดาว
ใช่เพื่อนเราตายตรงนั้นเลย
75
เดี๋ยวเราไปเสี่ยงให้ โหมันโดดต้องโดดระยะใกล้ๆเลย100 เมตร มาแล้วเพื่อนก็ไม่เอาด้วยนะ <laughs> ให้เราไปเอาให้ด้วยนะ นี่ไปดูยักษ์ดีกว่าเพื่อน เฮ้ยแต่ว่าปั๊มคิวดีนะตายเกิดเนี้ยเนี่ยได้5คิวแล้วขนาดว่า ต้นเกมเอง มันขึ้นไปแล้วมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยผมอยากรู้มากเลยขึ้นไปได้ใช่ไหม เฮ้ยมันขึ้นได้นะเนี่ยมีไออย่างเงี้ย ผมว่าเพื่อนก็คงยังไม่รู้มั้ง ใช่ไหมรู้ยังเพื่อน ขึ้นเปล่า ผมไม่รู้เพื่อนจะขึ้นมานะแต่ว่าผมจะขึ้นแล้วกันเพราะผมก็ยังไม่เคยเห็นนะเก็บข้อมูลเผื่อเวลาไปทำคลิป จะได้แบบไม่งง แล้วก็มาที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับอ้าว เหมือนมีเสียงเท้าคนอะ ชิบหายแล้วมีคนว่ะ
Someone has been here.
มีคนว่ะเพื่อนมันมีเสียงเท้าอะ ใช่ปะมันเหมือนมีเสียงเท้านะเมื่อกี้ โหศพเต็มเลยครับพี่ชาย ผมว่าแอบก่อนดีกว่าโดนดักแน่เลยเนี่ย โอ้โหดูศพดิ ศพคนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ทำอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน คนอยู่ในนี้แหละเพื่อน ของโคตรเยอะเลย เฮ้ยของเยอะจังอ่ะ อันนี้เหมือนเป็น puzzle แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ มีคนดักอยู่ปะเนี่ย แต่ได้ยินเสียงเหมือนเท้าคนนะตอนแรก จะมีคนอยู่ปะ โอ้โหมันใหญ่จังเลยอ่ะไปไหนอ่ะ แล้วตายเกิดไม่ได้แล้วด้วย ไปไหนดีเรา เพื่อนระวังนะเหมือนจะมีคนเลย มีหายแตก ให้ทำอะไรวะเนี่ย ไม่มีคำใบ้เลยเหรอ ไหนคนอ่ะเพื่อน
Watch out!
นี่ไงเสียงนี่ไงกระโดดอยู่นะ สวย ซ้ำให้
Excellent work.
มีคนขวาปะ
Watch out!
หาทางเข้าไปยังไงต่อไม่รู้เลย เฮ้ยมีคนกระโดด อ๋อมันคนมาใหม่ว่ะ เอ้า หายโดดลงไปเหรอโอ้โหงี้ก็มาดักจุดเกิดได้ดิผมว่าไม่ balance แล้ว <laughs> มันมาดักจุดเกิดได้นะอย่างเงี้ย ไปไงต่อวะเนี่ยเอ้ยงูโห ตกใจหมดเลย แล้วทำไงต่อยิงงูแล้วอ่ะ ต้องมีภารกิจอะไรดิ นี่ไง รู้ละ ประมาณ1แม็กนะครับ เหมือนตัวข้างล่างเลยนะ มีเสียงงูอยู่อีก เปิดมาได้อะไร มาดูกัน ก็ เป็น อุ๊ย อุ๊ย อะไรอ่ะ เอ้า น้ำต้นกำเนิดอะไรวะ อ้าว แล้วเราไปไหนเพื่อน ปาลงปะ
ไปที่เขตปลอดภัยโดยเร็วที่สุด
โอเคเพื่อนปะ
เคเค
สรุปนี่คือบอสเหรอ ฟาโรห์มันอยู่ไหนวะ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ เป็นยาเนี่ย ยาอะไรวะ ยาน้ำ ผมรู้ละ มันคือยาน้ำที่เพิ่มเลือดได้ <laughs> รู้ละ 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 แล้วเราไม่น่ากินเลย มันคือยาน้ำที่เพิ่มเลือดได้นะครับ เมื่อกี้นี้ เนี่ย น้ำเต็ม100แล้วก็เลือดเต็มด้วย โอเค โอเค ถือว่าใช้ได้ ไอเทมดี ไอเทมดี แต่หายาก ต้องไปยิงเมื่อกี้ โอ้ย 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 ไปช่วยเพื่อนก่อนนะ เพื่อนยิงอยู่ เบอร์ไหนยิงกัน เบอร์4
Watch out!
เจ้านิ้วต้องตัวแนมกันทิ้งดาว19
โอเค คนเดียว
เยี่ยมไปเลย
ถูกกำจัดหมดทีม แสดงว่าคนนี้คนสุดท้ายนะครับ เฮ้ย เบอร์4โดนเพื่อนแล้ว
อย่าทะลึ่งยิงเชียวนะ
<laughs> เฮ้ย ไม่รอดละ
Watch out!
ผมเหลือเลือด1อ่ะ มันยิงหัวด้วยว่ะ 2 นัดเลยครับหัว
75
รถสปอร์ตใครวะ เฮ้ยเพื่อนโดนอะไรอ่ะ โอ้มันคนละ มันตี้เดียวกันนี่ มอไซค์กับรถสปอร์ต นี่รถสปอร์ตเพื่อนเราเหรอ เพื่อนเรารวยจัง ไว้อยู่ใกล้เลย ล่าเพื่อนเราเลยวะ อะไรวะเนี่ยเยอะจังเลย มีคนขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย น็อกระเบิดผมอีกหนึ่ง เนี่ยมีคนเสียงคนวิ่งขึ้นมาจากเนินด้วยเนี่ย แต่ระเบิดปั๊บ เฮ้ยหายว่ะ น็อก อยู่บ้านไหนหรอ นั่นไง วู้เอ็ดเคดีว่า ไม่ใช่ปืนอะไรวะ เพื่อนไปแล้วเพื่อน
ไปที่เขตปลอดภัยโดยเร็วที่สุด
โอเคเราไปเอารถแล้ว โพลีแซกใช้ได้ปะเนี่ย เฮ้ยน้ำมันหมดว่ะ น้ำมันหมดน้ำมันหมด ต้องเอามอไซค์ครับ
Marked a location.
เจ้ามนุษย์รวิพลรพีคุณมินนามส่งดาว
น้ำมันหมดนะ
75
<laughs> จะคว่ำปะวะประเด็นอะ ประเด็นไม่ใช่อะไรประเด็นคือจะคว่ำก่อนหรือเปล่า
เจ้ามนุษย์ไอหลังรี
ต้องอ้อมมาทุกคนไม่งั้นโดนไอ้บ้านยิง ไปแล้วพวกมนุษย์ โอ้ตายวงว่ะไม่รอดละ ตายวงว่ะ sorry bro
Sorry bro โทษทีเพื่อน
วงแรงจัด อ้อมมาสักไกลวงโคตรแรงเลย เนี่ยตายโซนกัน3คนแล้วเนี่ยนึกว่าวงมันจะเบา <laughs> วงแรงถ้าเป็นรถธรรมดาจอดปั๊มยาได้ไหมครับไอ้มอไซค์เนี่ยมันโอ้โหดูตายโซนอีกหนึ่งครับนี่เรียบร้อย จริงๆปั๊มยาได้แต่รถเรามันมอไซค์ไงทุกคนมันจอดปั๊มยากไง มันไม่เหมือนรถใหญ่อะ เฮ้ยเพื่อนรอดอยู่เพื่อนรอดอยู่ มีคนมาดักละ ขับรถมาละขวามือเนี่ย โอเค
Awesome.
เพื่อนเราไวรัสโควิด2ครับ โค้ดความไว inbox ไปในเพจเอาแล้วกันนะครับ inbox ยังมีข้อความอัตโนมัติตอบนะ เผื่อเพื่อนเราได้กินไก่ได้ลุ้นอยู่นะ ตายนี่ก็ได้ที่3อยู่เนี่ย เพราะว่าวงมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เออ วงมันอยู่นี่ใช่ไหมก็ไม่น่าตายวงนะ แสดงว่าตี้สไนแหละครับตี้ที่ยิงเราอะ ตี้ที่ยิงเราน่าจะสองคนแล้วก็อีก2คน2 2 1อะ ได้ลุ้นอยู่นะ เพื่อน <laughs> เราชุดโคตรสีเหลืองเลย เพื่อนชุดเด่นมากเดี๋ยวไล่เลื่อนหาก่อน เดี๋ยวตี2เนี่ยเฮ้ย สันนิบาตกิน ที่3นี่หว่าหรือว่าที่2โอ้โหตี3ไม่ใช่ตี2นะ โอ้ซ้ำเพื่อนเรายับเลย ซ้ำเพื่อนเราซะ100 นัดเลย คนเยอะนะคนเยอะนะเรียกว่าได้เล่นอยู่นะสำหรับอีรันเกลอีเวนต์นี้เพราะว่าผมโดดไปยิงตั้งแต่ ตรงไอพีระมิดแล้วใช่ไหมไม่ใช่พีระมิดดิ เฮ้ยเราได้กำจัด4ว่ะ ผู้กวาดล้าง อ้าวได้2เหรียญเลยเว้ย นี่ผมได้2เหรียญ เพื่อนเรา MVP นะครับเมื่อกี้ ไว้ชื่อก็ไม่มงคลแล้วเนี่ยไวรัสโควิดเนี่ยเห็นไหมว่าแล้วทำไมรอบนี้เดือดเห็นอะไรเห็นอะไรไหม เพื่อนเรา rank เอ็ด master นะ เอ็ดเอ้ยเด็ดเอ็ดอะไรวะสัญลักษณ์อะไรไม่รู้เรื่อง ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกัน เฮ้ยเสียงมันทำมาดีว่ะตึ้งตึ้งตึ้ง ไหนดู damage หน่อย เรายิงไปอยู่นะ2,000